สิ่งหนึ่งที่เป็นคุณค่าอามัลอิบาดะห์นะครับนั่นคือการที่บุตรชายคนหนึ่งถ้าเขาทำแล้วเขาก็จะได้รับรางวัลเท่ากับการทำฮัจญ์และอุมเราะห์เราจะทำอย่างไรพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซัลลัลกอดะฟีญะมาอะตินซุมมะกออะดะยัซกุรุลลอฮ์ฮัตตาตัตลุอัชชัมซุมมะซัลลารกะตินกานะตละฮุกะอัจริฮัจญะตินวะอุมเราะตินกาลรอซูลุลลอฮ์ตามะตินตามะตินตามะนบีบอกว่าใครที่ละหมาดฟะญัรนะครับคือไปละหมาดซุโบฮ์ เป็นญะมาอะห์ นะครับละหมาดเป็นญะมาอะห์นะครับ แต่ส่งเสริมให้ไปละหมาดมัสยิดหรือเราจะละหมาดญะมาอะห์ที่บ้านก็ได้นะครับแล้วหลังจากที่เขาละหมาดเสร็จแล้วก็นั่งซิกรุลลอฮ์นั่งอ่านอัลกุรอานจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับพอดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการละหมาด2 รอกะอัต เขาก็จะได้รางวัลเท่ากับการทำฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์ท่านนบีกล่าวสมบูรณ์เนี่ยถึง3ครั้งด้วยกันอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับ ก็เป็นละหมาดเดียวกับที่เราละหมาดอิชรอกละหมาดในช่วงต้นของเวลาดูฮานั่นเองก็คือละหมาดดูฮานั่นแหละครับแต่ว่าความประเสริฐของละหมาดดูฮาในช่วงต้นเนี่ยหมายถึงว่าคนที่ละหมาดซุโบฮ์เสร็จ นั่งอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์แล้วก็พอดวงอาทิตย์ขึ้น นะครับ แล้วเขาข้อละหมาดในช่วงเวลานั้นในช่วงต้นของเวลาละหมาดดูฮาเนี่ยเขาก็จะได้รับภาคผลของการทำฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างสมบูรณ์ ท่านนบีกล่าวคำว่าสมบูรณ์ถึง3ครั้งด้วยกันนะครับอันนี้เป็นอามัลอิบาดะห์ที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ง่ายนะครับอยากจะได้รางวัลในเรื่องของฮัจญ์และอุมเราะห์โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์อุมเราะห์ให้เราละหมาด ซุนนะห์หลังจากดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับนั่งรอนั่งซิกรุลลอฮ์นี่ก็เป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่